ลุงคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ยโสธร
ลุงแผ้วยโส
ครับ
คือบ่ได้ขายลาบยโส ลุงขายตรงนี้ตลอดเลยเหรอ
ขายยี่สิบกว่าปีแล้วกลับบ้านแล้วเพิ่งมาสองปีหมูแดงแค่นั้นแหละเกี๊ยวบะหมี่
ป๊อกๆนะในไม้เขกลุงดูนะเป็นอย่างนี้นะครับไม้เขกลุงเป็นสากนะ สากมีหัวหยักด้วยนะ <laughs> ลุงทะลึ่งจริงๆเลยลุงอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดสิบแล้วครับ
เจ็ดสิบ อืม อุ้ย อุ้ยใช่เลยอร่อยอ่ะอุ้ยใส่เยอะไม่ได้ใส่เยอะไม่ได้พริกใต้อย่าเผ็ดเลยกลิ่นหอมฉุยเลยอ่ะ ไปไปชิมดูดีกว่า ไปทีนี้เส้น ช่วงบ่ายเรามาเจอลุงตรงนี้เลยไป อือหือปลาเส้น ชิ้นอย่างเงี้ยอร่อยมาก <laughs> ไปครับ ป๊อกป๊อกลุงแผ้ว ลุงแพ้ว ลุงแพ้ว <laughs> เซลลุงเรื่อยๆนะ ลุงไปกกสาว <laughs> หยอกลุง <laughs> สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่แขวงคันนายาวนะครับเขตคันนายาวกทม เมื่อเช้าผมไปเจอรถลุงนะครับลุงขายบะหมี่ป๊อกป๊อก ลุงขายบะหมี่ป๊อกป๊อกอยู่ตรงปั๊ม แล้วลุงบอกว่าลุงจะมาขายอีกทีอยู่ที่เซเว่นนะครับติดกับหมู่บ้านมันธนา เนี่ยครับติดกับมอเตอร์เวย์ฝั่งขาออกเลย ฝั่งขาออกไปชลบุรี ผมจะพาทุกคนมาชิมดูครับว่ารสชาติเป็นยังไงเท่าที่ดูเมื่อเช้าในหูของลุงแบบแบบขายดีมากๆเลย แล้วลุงนี้จะอยู่ติดกับเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์นะ แฮมเบอร์เกอร์กัปตันร้าน TikTok เจ้าดังด้วย อ่าคนลุงเต็มเลย ดูนะ แต่เราไม่ได้มากินนะครับ แต่เราไม่ได้มากินกัปตัน เบอร์เกอร์ เราจะมาชิม ก๋วยเตี๋ยวปอกๆของลุง ลุงชื่อหยัง
แถว
ฮะ
แถว
แถวลุงคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ยโสธร
ลุงแผ้วยโส
ครับ
คือบ่ได้ขายลาบยโส
ครับ ครับแล้ว
<laughs> ลุงขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
สองสามปีแล้ว
ฮะ
สองสามปีเอง
เหรอ สองสามปีแล้วลุงลุงขายตรงนี้ตลอดเลยเหรอ
ก่อน
ร่อนมาเรื่อยๆเลย
ก่อนขายนู่น ขายวัชพลขายยี่สิบกว่าปีแล้วกลับบ้านแล้วเพิ่งมาสองปีเอามาใหม่
อ๋อจริงๆนะก็ขายนานแล้วแล้วทีนี้กลับไปบ้านไปทำอะไรอ่ะ
ทำนา
ทำนา มีอะไรมั่ง
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงแค่นั้นแหละเกี๊ยวบะหมี่
นี่
ลูกชิ้นหมูแดง
เออเป็นบะหมี่หมูแดงนะครับป๊อกๆเลยนะลุงเนาะ ลุงขายชามเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบห้าสิบบาท สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบ
ห้า
สี่สิบ พิเศษห้าสิบ
ห้าสิบ
เออ นี่ลุงมีถังกากเจียวด้วยนะครับทุกคนนี่ นี่ เนาะ ผักบุ้งลุงใช้ผักอะไรมั่ง
ผักบุ้งถั่วงอกกวางตุ้ง
ผักบุ้งถั่วงอกกวางตุ้งลุงมาจอดเซเว่นนี้กี่โมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
ถึงเที่ยงครึ่งก็ไปแล้ว
ถึงเที่ยงครึ่ง รอขายทั้งวันเลยเหรอ
บ่ายสองก็กลับแล้ว
เอ อ
ประมาณบ่ายสองก็กลับบ้านแล้ว
เมื่อเช้าผมเห็นลุงอยู่ปั๊มพีที
แต่เพิ่งมาต้องจาก
บางจากบางจากเนาะบางจากครับไม่พีทีโอเคลุงงั้นผมขอชิมหน่อย
ครับผม
เอาซิลุงลุงทำให้หน่อย
เอาอะไรอยู่ครับ
เอาเส้นเล็ก โอ้ยนี่นะครับผม ที่เมื่อเช้าผมดูลุงนี่แบบ นะมันน่ากินนะทุกคน เราไปเจอบะหมี่ป๊อกๆหนีไม่ได้เลยลุงเขาเรียกป๊อกๆไหม
ครับผม
ป๊อกๆนะในไม้เขกลุงดูนะเป็นอย่างนี้นะครับไม้เขกลุงเป็นสากนะ สากมีหัวหยักด้วยนะ <laughs> ลุงทะลึ่งจริงๆเลย <laughs> ลุงชื่อแพ้ว แพ้วหรือแพ้ว
แล้วนะ
แพ้ว แพ้วแพ้วนะครับนี่ปริมาณสี่สิบนะลุง ก็จะมีด้วยด้วยนะครับนี่กากเจียว อุ้ยน่ากินน่ะ น่ากินมากนี่ นะทุกคน ใส่ปลาเส้น ลุงสูตรนี้ลุงไปเอามาจากไหนอ่ะ
เขาให้มานานแล้วสมัย เป็นหนุ่มแล้ว
เอามาตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มเลยโอ้ขายตั้งแต่เป็นหนุ่มเนาะลุงอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดสิบแล้วครับ
เจ็ดสิบ อืม โอ้อุ้ยน้ำเนี่ยดูดิ นี่อย่างนี้เลย นี่นะสี่สิบบาทนะ นี่นะครับ จอนขาย ลุงแพ้ว ไปครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า นี่นะครับสี่สิบบาทชามสี่สิบ จะเด็ดจะอร่อยขนาดไหน นะพี่กินบ่อยไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยกิน
ใช่
แต่เพิ่งลอง
ใช่
พี่อยู่ในหมู่บ้านนี้เหรอ
ครับ
ฮ่านี่นะ ไปครับชิมครับ อุ้ย อุ้ยใช่เลยอร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย อุ้ยอร่อยครับอร่อยดูสิลูกค้ามาปรุงข้างรถนะครับสูตรนี้เขาปรุงข้างรถกันทั้งนั้นเลย อุ้ยอร่อยอ่ะ น้ำซุปลุงอร่อยมาก โอ้มีกระดูกเล้งด้วย อืม เราสายก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอะครับเจออย่างนี้ไม่ไม่พลาดเลยล่ะ เดี๋ยวรอต่อคิวปรุงนะอุ้ยแต่ซดไปซดมาเนี่ยหูยอร่อยอ่ะ อุ้ยอร่อยมาก อร่อย น้ำซุปบะหมี่ป๊อกๆนี่จะเป็นน้ำซุปแบบมีเสน่ห์ของเขานะครับเขาจะเป็นสูตรลับเฉพาะของเขาเลย จะไม่เหมือนน้ำตกหมู จะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อไม่เหมือนไม่เหมือน มา นี่ ขาดไม่ได้นี่นี่นี่เลย ถั่วป่น นะ ถั่วป่นครับทุกคน แล้วก็น้ำตาล ใส่ลงไป นิดเดียว พริก อุ้ยพริกน่าจะเผ็ดอะ พริกน่าจะเผ็ด อุ้ยใส่เยอะไม่ได้ใส่เยอะไม่ได้พริกน่าจะเผ็ดเลยกลิ่นหอมฉุยเลยอะ นี่ น้ำปลา นิดหน่อย ด้านหลังผมนี่คือจะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์เจ้าดังนะครับ เจ้าดังใน TikTok เลยนะ ของเขาอะ อ่าแฮมเบอร์เกอร์กัปตันอะไรนี่นะ มาเดี๋ยวลองชิมอย่างแรกเลยดีกว่า เป็นหมูแดง จะเด็ดไหม ไปไปชิมดูดีกว่า อืม อืมหมูนุ่มนุ่มมากเลยอะลุง อืม <laughs> อร่อย อร่อยอ่ะ อืม หมูแดงลุงมีรสชาตินะครับ อร่อยเลยกลมกล่อมเลยอ่ะ หมักมาดี ไปทีนี้เส้น อืม เมื่อเช้าเราไปเจอโดยบังเอิญ เจอลุงอ่ะ ลุงแกจอดขายอยู่หน้าปั๊ม ก่อนที่เราจะไปถ่ายหมูกรอบอะครับ นี่มา ช่วงบ่ายเรามาเจอลุงตรงนี้เลยไป อือหือ โอ้ลูกชิ้นก็ใช้ดีอะลุง โอ้อร่อยอะของดีอะ อืม โอ้อร่อย เนี่ยครับก๋วยเตี๋ยวในเมืองกรุงนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นป๊อกๆอาจจะเล่อย่างเงี้ยเล่ไปเล่ไปเรื่อยๆ แล้วเกกป๊อกๆเอา ร้อนนะร้อน ดู โอ้โห ไปครับ อืม หูอร่อย ยืนกินต้องอย่างนี้ครับ หมู่บ้านมันธนานะครับฝั่งขาออกไปชลบุรีนะ นี่ลุงจะจอดอยู่ตรงนี้ตอนสิบเอ็ดโมง ลุงบอกปลาเส้น ชิ้นอย่างเงี้ย อือหือ เด็ดอ่ะ อือปลาเส้นมีความหวานนะ หวานนิดๆนี่ ไปครับ อืม โดนเข้ากับถั่วมันเลยอ่ะ มันมันเลย อร่อย อร่อย ไปครับเส้น อืม อืม โดนไหมโดนเสื้อไหม ไม่โดน ไปครับ เส้น อร่อยอ่ะ อุ้ยอร่อยมากเลยลุง อร่อยมาก ไปครับ หน้าเซเว่นนี้ก็จะมีนะครับ ร้านกัปตันเนี่ย แล้วก็ร้านไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็จะเป็นร้านลุง ลุงจะมาตอนสิบเอ็ดโมง โอ้ยใช่ว่าว่าอร่อยอร่อยมากเลยลุง อร่อยมาก <laughs> ไปครับ อืม อืมกากเจียวลุงหอมมากเลยอ่ะ ไป อุ้ยกากเจียวน้องลุงหอมมาก ป๊อกป๊อกลุงแพ้ว ลุงแพ้ว ลุงแพ้ว <laughs> เซลลุงเรื่อยๆนะ
เปลี่ยนชื่อลุง
ฟังครับ กากหมูมันกรอบมาก อร่อยอ่ะ ดู คำใหญ่ๆไปครับ อืม กากหมูแก๊บหมูลุงเนี่ยหอมมากเลยกากเกี๊ยวอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม ไอเราเป็นคนชอบป๊อกๆอ่ะ พลาดไม่ได้จริงๆนะ ผมถามรปภมันธนารปภหมู่บ้านมันธนาบอกว่าลุงมามั่งไม่มามั่งนะครับ
ลุงขายหมดไง
อืม ลุงไม่มาเนี่ยสงสัย ลุงไปกกสาว <laughs> หยอกลุง <laughs> อร่อยอ่ะ ทุกคนดู เกลี้ยงแซ่อะ เกลี้ยง โหอร่อยลุง ทิ้งลงไหนได้ ครับ เด็ดมากเลยนะครับทุกคน โหอร่อย <laughs> อร่อยทำเป็นเล่นเลยอร่อยมากเลย นี่หน้าเซเว่นหมู่บ้านมันธนานะครับแขวงคันนายาวเขตคันนายาว ไปแล้วฟิว สายด่วน ไปเจอกัน อี พี หน้า เราจะลงสตรีทฟู้ดที่ไหนเจอกัน อี พี หน้าวันนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วสองร้านเด็ดๆเลยไปครับบาย